ฝาท้ายจะเปิดไม่ได้นะครับ ฝาท้ายจะไม่สามารถเปิดได้ถ้าทำการล็อกรถข้อดีก็คือว่าสตาร์ทเครื่องแล้วเครื่องไม่ต้องแบ่งกำลังมาหมุนใส่พัดลมก็คือผู้ชมเนี่ยเอายางขนาด สองเจ็ดห้า ห้าห้า ไปใส่รถเราเองเนี่ย ถ้าใส่มันติดไหมบอกเลยว่าติดนะครับกดไปไงมันก็จะไม่ได้นะครับมันจะฟ้องที่หน้าจอนะครับว่าทุกครั้งที่ขี่รถก็คือต้องทำการปิดทุกครั้งนะครับตอนที่เราซื้อเนี่ย เราต้องสั่งจองแต่แรกนะกล้องอันนี้มันไม่ใช่กล้องบันทึกนะนะครับมันเป็นกล้องที่เอาไว้จับแสงจับคนเดินถนนสามารถเข้าเกียร์ manual ได้เป็นเกียร์ M นะถ้าเราลงดอยจะเข้าเกียร์ M ก็กดที่ตัว M นะครับทะเลทรายนะเอาไว้ไปลงบางแสนพัทยาได้ด้วยนะครับเนี่ยโหมดทะเลทรายเนี่ยก็จะมีปรับตรงนี้เอาหมุนเอานะสวัสดีครับผม Max CAR168 นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel Max CAR168 ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมใน Channel นี้ด้วยนะครับผมอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ คือผมเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่นี่นะครับลูกค้าที่สนใจรถก็สามารถโทรสอบถามเข้ามาหาผมได้นั่นเองนะครับคันนี้ที่ผมจะรีวิวเนี่ยเป็นรถ Stormtrak นะครับ ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อราคา หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเอ๊ะมันไม่ใช่ หนึ่งสามเก้าเก้าเหรอนะครับไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่มี roller lid หรือว่าฝาท้ายไฟฟ้าที่มันเปิดได้นะมาจากโรงงานก็คือต้องเพิ่มเงินอีก ห้าหมื่น บาทและตอนที่เราซื้อเนี่ย เราต้องสั่งจองแต่แรกนะนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมาเพิ่มทีหลังก็ไม่ได้ถ้าเพิ่มทีหลังเนี่ยก็จะได้เป็นแค่ของตัว Hamer นะครับหรือยี่ห้ออื่นนั่นเองแต่อันนี้ก็คือมันจบแน่นอนเพราะมันทำมาจากโรงงานเลยนะครับทำมาจากโรงงานจบแน่นอนทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับในเรื่องของตัว เครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ของรุ่น Stormtrak มันเป็นรถที่ ยอดฮิตเลยแล้วก็ผู้ชมหลายๆคนจะเห็นว่าเอ้ยแม็กมันทำไมขายได้แต่สีนี้วะนะครับเพราะว่าลูกค้าที่สั่งผมมาเนี่ยก็ดูคลิปก่อนหน้านี้แหละนะครับแล้วก็สั่งซื้อกันเข้ามานะครับสั่งซื้อกันเข้ามานะจากคลิปก่อนหน้านี้นะ อ่ะคราวนี้ผมใส่ในส่วนของตัว โช้คให้แล้วนะครับโช้คฝากระโปรงนะอันนี้ก็ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปนะครับที่จะเอามาไว้ใช้ตอนนี้ใส่โช้คให้แล้ว คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ให้กำลังแรงม้าที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันนะครับหรือว่าแรง torque นั่นเองและมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed คันนี้เป็น Electronic Brake Booster หรือว่าเบรกไฟฟ้านะครับเพราะว่ามีระบบ Adaptive Cruise Control หรือที่ผมเรียกว่ามันขับรักษาระยะห่างเองเบรกเองให้เรานั่นเองนะครับถึงจุดหยุดนิ่งด้วยนะเนี่ย Electronic Brake Booster อยู่บริเวณนี้จะไม่ไม่มีหน้าตาคล้ายๆปั๊มลมนะครับก็จะเป็นแบบนี้ถามว่าเบรกดีกับตัวปั๊มทั่วไปไหมก็ไม่ต่างกันครับเพียงแต่ว่าตัวนี้มันต้องการใช้ควบคู่กับตัว Electronic Brake Booster นั่นเองตอนที่เราให้มันรักษาระยะห่างจากรถคันหน้า ห้องเครื่องถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับสำหรับตัว Next Gen ทุกรุ่นห้องเครื่องอยู่ต่ำกว่าตัวถังของรถแล้วก็มีฝาโฟมมาให้เพื่อซับความร้อนแล้วก็ป้องกันเสียงของเครื่องยนต์คือมันจะร้อนอยู่ในแค่บริเวณนี้มันจะไม่ร้อนไปที่อื่นนั่นเองนะครับ พัดลมเป็นพัดลมหม้อน้ำแบบไฟฟ้า คือไม่มีสายพานมู่เล่ออกมาจากเครื่องสตาร์ทเครื่องแล้วเครื่องไม่ต้องแบ่งกำลังมาหมุนใส่พัดลมก็คือแยกใครแยกมันนะพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ควบคุมการทำงานโดยรีเลย์ ประกอบแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม นะครับ ให้กำลังสูงที่ แปดร้อย ซี ซี เอ เป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ เป็น แปดร้อย ซี ซี เอ เอ จี เอ็ม ก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่มีโครงกิจอยู่ด้านในหรือแบตเจลนะนะครับ ที่เวลาที่เรามีการออฟโรดไปเอียงอะไรเนี่ยรถก็จะไม่มีการเอียงออกมาแล้วก็พอเอียงปุ๊บน้ำอยู่ข้างในเนี่ยจะไม่ออกมาเพราะว่ามันมีโครงกิจด้านในที่รักษาตรงนั้นอยู่ แล้ว อัลเทอร์เนเตอร์หรือไดชาร์จเนี่ยก็เป็นขนาด สองร้อยห้าสิบ ด้วยนะครับ ถือว่าใหญ่สุดในรถบ้านแล้วเพราะว่าต้องใช้ไฟเยอะนะสำหรับตัว Stormtrak หรือว่า Wildtrak Everest Raptor ทั้งหลายก็จะเป็น ตัวนี้หมด สองร้อยห้าสิบ นะครับอ่ะในส่วนของตัวเครื่องยนต์ประมาณนี้ท่อองค์ท่อแอร์ถูกวางจัดอยู่ในตำแหน่งที่ไม่มีความร้อนทำให้แอร์ของรถยนต์ฟอร์ดเนี่ยมันเย็นไวชื่นใจแล้วก็มีฮีตเตอร์ด้วยเวลาเราขี่ไปเที่ยวภาคเหนือก็ไม่ต้องใส่กันเสื้อกันหนาวแล้วนะครับมีฮีตเตอร์ก็เป็นแอร์ร้อนให้เลยนะเครื่องยนต์จะอยู่ในมุมประมาณนี้อ่ะผมขอปิดนะครับคันนี้ไม่อยากจับเยอะนะเพราะว่าอันนี้ผมเคลือบเซรามิกให้ทุกคันนะนะครับเคลือบเซรามิกให้ลูกค้าก็จะดูเงาเงาแวบแวบแวมแวมแบบนี้ ทีนี้คันนี้เนี่ยเราทำอะไรกับมันบ้างหนึ่งเราใส่ในของตัวชุด วาย นะครับชุด วาย ที่เป็นสีดำเงาให้ควบคู่กับ Stormtrak ด้วย เป็นดำด้านก็ได้แต่ว่าอันนี้เราสั่งดำเงาเพราะว่าต้องการให้มันตัดกับโทน Stormtrak Stormtrak จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของตัวดำที่เป็นแบบ ดำเงาเงามาเลย ถ้าเป็นพวก Wildtrak อะไรเงี้ยจะเป็นดำด้านๆมานะครับอันนี้เป็นดำเงาเราก็ต้องทำการติดตั้งชุด Y ให้เป็นสีดำเงาเหมือนกับตัวเดิม Stormtrak ก็เลยได้ความหรูหราขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมจะเป็นออกเป็นเทาดำเงานะครับเห็นไหมรถมันจะดูสวยมาก แล้วคันนี้เปลี่ยนกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าที่เป็นของตัว Raptor เห็นไหมเราเอามาแปลงนะครับเป็นตัวนี้นะครับ แปลงเป็นตัวนี้นะมีไฟสีส้มติดขึ้นมาเพื่อให้ตัดกับรถเวลาเราขี่ตอนค่ำคืนนะนะครับเนี่ยกระจังหน้าสีดำไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp ยังอยู่นะนะครับซึ่งไอ้ไฟตัวนี้มันติดเฉพาะตอนที่เป็นไฟสูงนะครับซึ่งรุ่นนี้จะมีไฟสูงออโต้นะเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องเนี่ยไฟหน้า biometric ทำงานแล้วปรับขึ้นปรับลงปรับซ้ายปรับขวาทำการ calibrate หาองศาเวลาเรายกไฟสูงขึ้นมานะครับเนี่ยไฟตัวนี้จะติดขึ้นมาด้วยเห็นไหมไฟตรงตัวนี้นะครับ ซึ่งมันสว่างจริงๆนะนะครับไฟสูงเดิมก็สว่างแล้วเจอไอ้ไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp เข้าไปเนี่ยโคตรสว่างไปกว่าเดิมทำให้เวลาที่เราขี่เนี่ยผมไปขี่ลูกค้ามาแล้วที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะที่จังหวัดสระบุรีนะครับโอ้โหป่าแตกครับนะครับที่เขาเรียกว่าป่าแตกไม่ต้องไปทำแล้วติดไฟออฟติดไฟออฟโรดไม่ต้องมีแล้วนะครับ ไฟตรงนี้จบเลยและ Stormtrak ลูกค้าก็อยากแต่งกระจังหน้าอย่างนี้มานานแล้วนะครับแต่ก็เพิ่งมีกระจังหน้าตัวนี้ขึ้นมานะครับนะเพราะรุ่นเพิ่งใหม่ก็เพิ่งทำกันเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้เราไม่ได้ทำการตัดต่อสายไฟเดิมนะนะครับฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เราเนี่ยนะครับทำรถมาเพียบเลยนะครับแล้วก็ไม่ตัดต่อสายไฟทั้งสิ้น ก็จะดูประมาณนี้นะครับตัวนี้เรดาร์ยังอยู่เหมือนเดิมยังมีให้เหมือนเดิมแล้วไฟ อัตโนมัติที่เป็นไฟสูงที่บอกเมื่อกี้อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมมันจะเหมือนมีกล้องอยู่นะครับถ้าผู้ชมเห็นเนี่ยจะเหมือนมีกล้องที่มันอยู่ตรงหน้ารถตรงนี้ กล้องอันนี้มันไม่ใช่กล้องบันทึกนะนะครับมันเป็นกล้องที่เอาไว้จับแสงจับคนเดินถนนจับในส่วนของตัว lane keeping นะครับเพื่อให้ ให้เราเนี่ยขับรถโดยปลอดภัยนะครับแล้วก็ถ้ามันไม่มีแสงมากระทบไฟหน้าที่เป็นไฟสูงอ่ะทำการตบขึ้นมาให้ทันทีถ้ามีแสงมากระทบมันก็ทำการดับไฟสูงอัตโนมัติลงให้ทันทีก็ไม่ต้องกังวลใจเวลาขี่กลางคืนก็ให้มันทำงานแบบสบายใจไปเลยเราก็มีหน้าที่แค่จับพวงมาลัยอย่างเดียวนะอันนี้ลูกค้าผมชอบมากนะครับที่ไปส่งเขานะเขาชอบมากนะตัวนี้มันสว่างจริง ไฟเป็น bi-matrix ที่ผมบอกไปแล้วนะครับ แอล อี ดี มีทั้งหมดสามหลอดนะครับสามหลอดไฟตัวขวาเนี่ยตัวเล็กสุดนะตัวเล็กสุดตัวนี้ถ้าเราทำการเลี้ยวนะเราทำการเลี้ยวขวาดวงนี้ก็ติดเลี้ยวซ้ายดวงนู้นก็ติด ข้อดีคืออะไรข้อดีคือนะครับผมเพิ่งรู้เหมือนกัน ตอนที่เราไปขับรถในเหวอ่ะมันจะมีเหวหรือข้างทางนะครับ ปกติรถทั่วไปเราหันรถอย่างเงี้ยเราเลี้ยวมันไม่เห็นข้างทางแน่นอนแต่เนี้ยมันเห็นข้างทางว่าเออมันเป็นเหวไปแล้วนะนะครับอย่าได้ลงไปนะเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้มันจะส่องให้แบบด้านข้างบริเวณนี้เนี่ยด้านข้างบริเวณนี้ซึ่งถ้าเป็นรถทั่วไปมันไม่สามารถส่องไฟด้านข้างที่ผมยืนตรงนี้ได้มันจะส่องยิงแสงออกไปตรงๆถูกไหมครับแต่เมื่อมีไฟตัวเล็กนี้ขึ้นมามันจะส่องออกมาด้านข้างตรงนี้ Stormtrak ความพิเศษมียังไงมีเซ็นเซอร์หกจุดนะหน้าหลังก็มีสิบสองตัวเซ็นเซอร์สิบสองตัวนะครับ มันมีเพิ่มจาก Wildtrak มาคือมีเซ็นเซอร์บริเวณซุ้มล้อด้านข้างตรงนี้นะถ้าเราเห็นเนี่ยเพราะว่ามันจะเอาไว้เป็นตัวถอยจอดเองนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อดีคือเวลาเราไปใกล้ๆอะไรเลี้ยวไปติดอะไรบริเวณมุมเนี่ยซึ่งปกติถ้าเป็น Wildtrak มันจะมีแค่เซ็นเซอร์บริเวณนี้แต่เนี่ยมันตรงนี้ก็สามารถที่จะล้องได้เช่นกันนะครับก็เป็นข้อดีแล้วก็เอาไว้ถอยจอดเข้าซองออกนอกซองถอยเข้าขนาบข้างอัตโนมัติให้เองได้ด้วยนะครับ ทีนี้คันนี้ผมใส่ยางนะครับล้อยางไม่ยกสูงนะบอกก่อนว่าคันนี้ไม่ยกสูงไม่ทำอะไรเลยนะครับไม่เหมือนคันหลังเห็นไหมคันหลังไอ้แบทแมนคันนั้นน่ะนั่นคือยกสูงสองนิ้วนะครับคันนี้คือไม่ยก ไม่ยกสูงเลยนะครับ ใช้ยางโตโยไทย Made in Japan เป็นยาง All Terrain ก็คือ เอ ที ใส่ล้อขอบยี่สิบนะครับอันนี้ไม่ off เลยก็คือไม่ล้นไม่ล้นล้อไม่ล้นซุ้ม ถามว่า ยางตัวนี้ที่ผมใส่ให้นะครับมันเป็นยางขนาดสองเจ็ดห้านะครับเป็นยางขนาดสองเจ็ดห้าแล้วถามว่าผู้ชมเนี่ยเอายางขนาดสองเจ็ดห้า ห้าห้าไปใส่รถเราเองเนี่ย ถ้าใส่มันติดไหมบอกเลยว่าติดนะครับสองเจ็ดห้าทับห้าห้า สองเจ็ดห้าทับหกสิบติดหมดครับนะครับ ติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ที่ผมทำให้คือ ทำการตัดซุ้มใหม่นะนี่เราทำการทำซุ้มใหม่นะครับ นะครับ เราทำการทำทำซุ้มใหม่เนี่ยเนียนเลยเนียนเหมือนไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับยังเนียนเหมือนเดิมเราไม่มีแบบทำลูกค้ามาเละเทะสักคันไม่มีทำเนียนหมดนะครับเพราะว่านี่ทำจากศูนย์เลยก็แก้ปัญหาที่ว่าลูกค้าไม่ต้องไปหาร้านมาตัดแต่งซุ้มให้บางทีคิดราคา สี่ห้าพัน เลยนะอันนี้เราทำให้ฟรีๆสำหรับลูกค้าเรานะครับก็ใส่ล้อยางแล้วก็เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีติดแล้วคันนี้เรียบร้อยบอกเลยว่าใช้งานได้จริงเนี่ยเดี๋ยวเวลาหมุนล้อนะครับถ้าเราหมุนล้อเราสังเกตว่าถ้าเราไม่ทำการตัดแต่งซุ้มใหม่เนี่ยนะครับมันติดแน่นอนนะครับติดแน่นอน นะครับ เนี่ย พออย่างนี้ปุ๊บเป็นไงติดไหมนะครับ ไม่ติดแล้วนะครับทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังซุ้มไม่ติดอันนี้หันให้ดูแล้วนะครับยังไงก็ไม่ติดนะครับไม่ติดแน่นอน นี่นะครับ ไม่ติดนะครับ ใช้งานได้จริงๆนะครับจบจบทำทีเดียว ซื้อจากศูนย์ป้ายแดงไปเลยเราทำให้เลยเรียบร้อยทีเดียวไม่ต้องไปทำอะไรอีกนะครับ Stormtrak เนี่ย ที่บอกแหละนะครับมันก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้ดำเงามาให้ไม่เหมือน Wildtrak Wildtrak จะเป็นสีเหมือนแบบสีอย่างเงี้ยคล้ายๆสีเทา Kevlar อันนี้ดำเงามาเลยกระจกก็ดำเงานะครับแล้วก็มีตัวกล้องสามหกศูนย์ที่ออกมานะครับเนี่ยไฟก็ยังมีเหมือนเดิมไฟที่แบบเอาไว้ส่องเวลาที่เราไปอยู่มืดๆเราต้องการจะหาดูอะไรพวกนี้ก็ยังมองให้เหมือนเดิมตัวโลโก้ Stormtrak ติดมาเป็นแบบนี้นะครับจากโรงงานบันไดจะไม่มีตัวสแตนเลสติดมาให้จะเป็นดำเพียวๆเลยทีนี้ไฮไลท์ Stormtrak ก็อยู่ตรงนี้ครับข้างบนนะครับ เราจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยผมทำการปรับไว้แบบนี้แล้วผมบอกนะว่าข้อดีมันนะผมขี่ไปส่งมอบรถเจ็ดร้อยกว่าโล ผมลองทำแบบนี้ดูนะครับไม่มีเสียงนะครับวิ่งไปไม่มีเสียงเลยนะครับเป็นของโรงงานฟอร์ดมาเลยนะเราสามารถยกแล้วไปเก็บไว้ฝั่งนู้นได้เลยให้มันเรียบๆก็ไม่มีอะไรตรงนี้ใช่ไหมอันนี้คือก็ไม่ต้องไปหาซื้อ rack มาใส่แล้วก็เอาได้เลยนะใครมีจักรยานนะวางได้เลยนะครับวางจักรยานซื้อตัวล็อกล้อจักรยานมาแล้ววางได้เลยอันนี้ผมว่าชอบนะแล้วผมเป็นคนปั่นจักรยานด้วยนะสักวันหนึ่งผมก็จะซื้อมาเนี่ยแล้วก็เอามาใส่จักรยานไว้บนหลังคาอันนี้โอเคนะครับน่าใช้งานมากๆสำหรับสายปั่นจักรยานนะนะครับหรืออาจจะเป็นสายแบบเอาไว้รถเข็นลูกไว้อะไรเงี้ยก็มีใช้งานเหมือนกันนะครับแล้วที่สำคัญมันดูใหญ่ขึ้นเห็นไหมจะดูใหญ่เพราะมันต้องรองรับน้ำหนักนะครับ ถ้าจอดอยู่ก็รองรับได้กี่โลนะ หนึ่งร้อยนะครับนะรองรับได้หนึ่งร้อยกิโลนะใส่เยอะกว่านั้นก็ก็ได้นะมั้งแต่ว่าวิ่งไม่ได้นะครับก็เอาไว้แค่นอนบนที่นอนเป็นเต็นท์เป็นอะไรไปวางไปนะครับ sport bar นะครับถูกออกแบบใหม่นะนี่ สามารถเลือกการใช้งานได้ว่าจะให้มันอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยก็สามารถที่จะพับลงได้เหมือนกันนะเอาพับลงได้ถ้าไม่ใช้อันนี้คือเอาไว้แบบเผื่อของมันยาวจักรยานจะเอานอนพาดพาดประมาณไหนจักรยานก็จะยาวประมาณนี้นะก็พาดจากอนุมานี้ก็วางให้มันมีที่วางจักรยานนั่นเองนะครับนี่เป็นอย่างนี้ ฟึบ นะครับล็อกทีนี้มาดูด้านหลังอันนิดหนึ่งด้านหลังของตัว Stormtrak คันนี้มี roller มาให้ถึงบอกว่าลูกค้าต้องสั่งแต่ตอนจองนะจะมาสั่งตอนที่แบบซื้อไปแล้วแล้วมาติดทีหลังไม่ได้เนี่ยเห็นป่ะจะมีคำว่า สอง เอ็กซ์ ตรงนี้มาให้นะครับเราเอามาเพื่ออะไรเพื่อเอามาเปิด roller shutter กดสองทีเนี่ย roller shutter ทำการเปิดเข้าไปนะครับเห็นไหมพื้นที่เก็บของเสียไปประมาณไหนอ่าเสียไปนิดหน่อยครับเสียไปนิดหน่อยนะครับเสียไปนิดหน่อยก็เหมาะกับลูกค้าที่เป็นสไตล์แบบ ตีกอล์ฟเอาถุงกอล์ฟเก็บไว้ด้านหลังนะครับเครื่องมือช่างแพงๆที่มันทนความร้อนได้ด้วยนะเก็บไว้ด้านหลังนะครับแล้วข้อดีคือถ้าเราล็อกรถอ่ะ สมมุติเราล็อกรถนะ ทำการล็อกปุ๊บ อันนี้ยังไม่ล็อกสมมติไม่ล็อกนะไม่ล็อก ฝาท้ายมันจะเปิดได้อยู่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่เราทำการล็อกรถแล้ว นะครับฝาท้ายจะเปิดไม่ได้นะครับฝาท้ายจะไม่สามารถเปิดได้ถ้าทำการล็อกรถข้อดีก็คือว่าไม่มีใครมาหยิบมาอะไรของเราด้านหลังแน่นอนสำหรับที่เราไว้ไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี เลยนะนะครับเห็นไหม Full แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี หมดแล้วมีคำว่า Blind Spot Mode Radar ก็คือว่ามันจะเป็น Blind Spot Mode เวลาที่มีรถวิ่งมาในมุมอับเนี่ยมันจะไปแสดงผลที่กระจกด้านข้างนะครับทั้งฝั่งคนขับคนนั่งเลยมาข้างไหนก็ไม่รู้นะครับก็เป็นสีส้มๆขึ้นมาทำให้เรามีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นในการที่เราจะเปลี่ยนเลนนะครับการขึ้นด้านหลังก็สามารถเหยียบขึ้นได้นะครับประมาณนี้นี่รถไม่ได้ยกนะไม่ยกสูงนะครับประมาณนี้นะลุยน้ำได้แปดสิบเซนเหมือนเดิมไม่ยกสูงนะครับกล้องมองหลังอะไรมีให้เซ็นเซอร์ถอยก็มีมาให้ที่หกจุดเห็นไหมเซ็นเซอร์ถอยมีหกจุดเลยมีมุมนี้ขึ้นมาถ้าเป็น Wildtrak อ่ะจะไม่มีมุมนี้ติดไปเลยอันนี้คือมีมุมนี้เพิ่มขึ้นมานะครับมาถึง ข้างในนิดนึงนะครับ ข้างในอันนี้กระจังหน้าเก่านะครับเราเอาให้ลูกค้าด้านหลังก็จะมีแอร์นะครับมีแอร์ที่เป่าเท้าเราได้เป่าหน้าเราได้แล้วแต่จะปรับนะมีปลั๊กไฟที่ชาร์จไฟให้สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับสามารถเอาปลั๊กตาแดงๆมาเสียบแล้วก็ชาร์จมือถือกันได้นะแป๊บเดียวเต็มนะครับ มาถึงด้านข้างคนขับนะครับด้านคนขับเนี่ย Stormtrak จะออกแบบใหม่มาเป็นเบาะสีแดงแบบนี้นะเป็นดำเป็นแดงอะไรอย่างนี้นะครับนะเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเบาะเลยเพราะว่าคันนี้ผมทำการส่งมอบวันพรุ่งนี้วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมเอ้ยสามสิบสิงหาคมนะนะคันนี้ผมจะไปส่งพี่วิเชียนนะพี่วิเชียนที่นะชลบุรีนะครับแกสั่งเข้ามานี่เห็นไหมนะ เมื่อเราเข้ามาถึงรถนะครับ พวงมาลัยตัดด้ายแดงเบาะด้ายแดง มีหนังแบบอย่างนี้ด้วยนะมันจะคล้ายๆ Alcantara นะครับแต่ไม่ใช่นี่เป็นหนังนะนะครับก็ข้อดีคือมันจะทำให้ความร้อนไม่อมอยู่ในเบาะหนังมากมันจะเป็นคล้ายๆสักหลาดสนุกเกอร์ใครนึกไม่ออกก็โต๊ะสนุกเกอร์ลองคิดดูก็ประมาณนั้นเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับปรับสูงต่ำได้แปดทิศทางทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้อ่าพอเราทำการขึ้นมาบนรถสตาร์ทเครื่องนะครับหนึ่งครั้ง พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับไม่ใช่ power เบามากนะครับเบาเวลาเราขับขี่เนี่ยมันก็จะมีอาการแบบเบาๆอย่างนี้มาให้เลยพวงมาลัยนะครับเบาๆแบบนี้เลย แต่ จะบอกว่า Ford เป็นรถรุ่นเดียวที่มีการปรับโหมดให้เยอะมากๆนะครับโหมดตรงไหนอ่ะเดี๋ยวผมขอถือให้ดูแป๊บหนึ่งนะฮะ โหมดที่เราทำการปรับเนี่ย นี่ครับมันจะขึ้นมาอยู่ตรงหน้าจอนี้นะครับ เมื่อเราทำการหมุนเปลี่ยนโหมดเนี่ยมันจะขึ้นเป็นรูปรถมาอย่างนี้นะโหมดประหยัดน้ำมันโหมดลากพ่วงโหมดถนนลื่นโหมดโคลนร่องและชอบมากเลยโหมดทะเลทรายนะเอาไว้ไปลงบางแสนพัทยาได้ด้วยนะครับเนี่ยโหมดทะเลทรายเนี่ยก็จะมีปรับตรงนี้เอาหมุนเอานะหมุนเอานะครับมันก็จะกลับมาเป็นโหมดอะไรที่เราเลือกไว้นะครับหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมาเห็นไหมประมาณนี้แอร์สามารถปรับซ้ายขวาได้แต่การปรับแอร์เนี่ยจะ touch screen ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะสามารถปรับ touch screen ได้นะครับ หรือจะทำการหมุนเลยก็ได้จริงๆมันหมุนจะง่ายกว่านะนะครับเพราะว่าเวลาเราขับรถอะรถตัวมันโยกเราก็ทำการหมุนอย่างเงี้ยมันจะจะง่ายกว่าเร็วกว่านะครับ กล้องสามร้อยหกสิบองศาอะไรมีให้ใช้หมดนะเบรกมือเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับนี่ แล้วก็ปุ่มตัวถอยจอดถ้าเราอยากจะถอยจอดเราก็กดหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะแสดงผลที่หน้าจอมาบอกว่าเป็นระบบช่วยจอดแล้วจะทำยังไงต่อนะครับเนี่ยระบบช่วยจอดจะจอดแบบไหนอ่ะออกจากซองนะจอดเข้าขนาบข้างจอดเข้าไปเอียงๆนะเราก็เลือกเอาเองนะครับแล้วก็ทำการจอดเกียร์เป็นเกียร์ e-shifter นะสิบ speed นะครับสิบ speed นี่นะครับเห็นไหมมีบวกลบสามารถเข้าเกียร์ manual ได้เป็นเกียร์ M นะถ้าเราลงดอยจะเข้าเกียร์ M ก็กดที่ตัว M นะครับที่ตัว M มันก็ทำการเปลี่ยนเกียร์ให้เราเป็นเกียร์ M ได้ตัวนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมาขึ้นที่หน้าจอหน้าจอแบบนี้นะครับ ตัวนี้มีระบบออโต้โฮนะออโต้โฮหมายความว่าถ้าเราอยู่เกียร์ D เนี่ยแล้วเราไม่มีการเขยื้อนรถนะครับอยู่เกียร์ D เลย ไม่เหยียบคันเร่งเวลาติดไฟแดงรถมันก็จะทำการอยู่กับที่เองนะครับอยากจะเดินหน้าต่อก็แค่เหยียบคันเร่งขึ้นไปเท่านั้นเองนะแต่ข้อแม้ก็คือต้องมีการที่เราจะต้องรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยสำหรับตัวระบบออโต้โฮนะครับถ้าถ้าเราไม่รัดเข็มขัดนิรภัยออโต้โฮเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ได้นะครับเวลาทำงานเนี่ยเนี่ยออโต้โฮจะมีให้เลือกถ้าเราไม่ไม่รัดล่ะเนี่ยมันกดไปไงมันก็จะไม่ได้นะครับมันจะฟ้องที่หน้าจอนะว่าปิดประตูเพื่อใช้งานรัดเข็มขัดนิรภัยเพื่อใช้งานนะสำหรับระบบออโต้โฮนะ นะครับแล้วที่ผมบอกว่าโหมดพวกนี้มันดียังไงโหมดพวกนี้คือหมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนไปโหมดทะเลทรายไปโหมดพวกโคลนล่องโหมดแล้วก็แล้วแต่ ทุกโหมดเนี่ยโหมดถนนลื่นมันจะทำการปรับอัตโนมัติทั้งพวงมาลัยก็เปลี่ยนไปคันเร่งก็เปลี่ยนไปนะครับหมายความว่าถ้าเรามาที่โหมด ถนนลื่นนะครับจากที่เราเคยเหยียบคันเร่งแล้วมันจะมีอาการแบบฟรีทิ้งหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ฟรีแล้วคันเร่งจะเปลี่ยนไปพวงมาลัยจะหนักและหน่วงขึ้นนะไม่เหมือนโหมดปกติที่พวงมาลัยจะเบานะครับครับก็เพราะว่า Ford มันมีเพราะว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองนั่นเองนะครับเขาก็เลยมีระบบพวกนี้มาให้เราใช้ส่วน บริเวณนี้เป็นการ control ในเรื่องของไฟซึ่งไฟไม่ต้องสนใจเลยนะครับต่อให้ใครมาปิดไว้ก็แล้วแต่เมื่อเราขึ้นมาบนรถเนี่ยนะครับมันก็จะทำการติดออโต้ให้เองตลอดเวลานะครับนะใครปิดไว้สตาร์ทใหม่ก็ติดออโต้เอง อีกระบบหนึ่งที่ลูกค้าหลายๆคนอาจจะไม่ชอบ Stormtrak นะครับหรือรถที่มีระบบพวกนี้ก็คือระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนนั่นเองนะครับตรงนิ้วโป้งผมนะบริเวณนิ้วโป้งผมตรงนี้มันจะมีระบบเนี่ยนิ้วโป้งที่ผมชี้อยู่นะครับนะ มันจะมีระบบที่เขาเรียกว่าช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนเนี่ยอันนี้บางคนก็ไม่ชอบเพราะว่าบางครั้งเราต้องการเปลี่ยนเลนเราไม่เปิดไฟเลี้ยวถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวปุ๊บนะครับรถมันจับเส้นได้บริเวณนี้จะมีกล้องอยู่เป็นกล้องที่ผมบอกเมื่อกี้แหละ มันก็จะทำการขืนขืนมือครับมันจะแปลกๆขืนขืนมือนะนะครับผู้ชมก็ทำการถ้าซื้อไปแล้วก็ทำการปิดระบบนี้ได้แต่ถ้าเราปิดไปแล้วเราดับเครื่องเราสตาร์ทใหม่มันก็ติดขึ้นมาให้เองเหมือนเดิมทุกครั้งที่ขี่รถก็คือต้องทำการปิดทุกครั้งนะครับถ้าคนไม่ชอบนะนะครับระบบ Adaptive Cruise Control หรือที่มันขับเองเบรกเองอะไรเงี้ยทำงานง่ายมากกดเพียงแค่ปุ่มเดียวทำงานได้เลยขี่หนึ่งร้อยยี่สิบกดปุ่มนี้หนึ่งครั้งตึ้มรถล็อกเลยหนึ่งร้อยยี่สิบนะเราก็ไปเซตเนี่ยกดเนี้ยปุ่มนี้ตรงนี้โป้งผมเนี่ยที่เดียวนะเราก็ไปกดรักษาระยะห่างเองว่าเอารักษาระยะห่างกี่ขีดมันจะขึ้นหน้าจอไหมที่เป็นแบบ ถอยๆขึ้นมานะเดี๋ยวผมถือให้ดู นะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบขีดขีดถอยๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะเอากี่ขีดนะเอาสี่ขีดสามขีดสองขีดก็เลือกเอาได้เลยนะครับตามที่คิดว่ามันอยู่ประมาณไหนนั่นเองนะนะครับโอเคนะครับผมก็ต้องขอตัวเอารถคันนี้นะไปส่งมอบให้กับพี่วิเชียนก่อนนะครับนะพรุ่งนี้ส่งมอบแต่เช้าเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะแต่งรถอยากจะซื้อรถกับผมอยากจะเข้ามาหาผมที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์หรืออาจจะอยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากจะได้รถเท่ๆสักคันหนึ่งก็โทรมาหาผมได้หรือ ไอ ดี ไลน์หาผมได้ตลอดเวลาสำหรับนี้ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ